คุณเควินซื้อลาบูบูให้มินเป็น เกินสิบแล้วอ่ะใช่ทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กมาหมดเลยค่ะ
แสดงว่าเซอร์ไพรส์ที่ชอบก็คือต้องเป็นกล่องจุ่มเท่านั้น
ต้องเป็นกล่องจุ่มเท่านั้น <laughs> บางวันเขาเห็นมินเหนื่อยอ่ะเขาก็ซื้อกล่องจุ่มมาให้ หายเลยหายเลยเราก็แบบวู้แกะมัน part แกะอ่ะมันเป็น part ที่เราสนุกมินว่ามันมันได้ลุ้นอ่ะมันได้ตื่นเต้น
แฟนตามใจขนาดเนี้ยแบบยังไงอ่ะหลายคนอิจฉา
หลายอ๋ออิจฉาเหรอคะ ต้องขออภัย <laughs> เจอมาทั้งไร่เลยขิง
ปกติเขาเป็นคนตามใจเราแบบนี้อยู่แล้วไหมคะรู้ว่าเราชอบอะไร
เขาตามใจมินตั้งแต่เป็นเพื่อนกันแล้วอะค่ะเออคือเขาจะเป็นสาย support ตั้งแต่เป็นเพื่อนกันอยู่แล้ว แล้วพอแบบมาตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไปเลยค่ะ
ข้าง
แค่แบบเขาทำได้มากขึ้น
ข้างรักหนักกว่าเดิมหรือเปล่า
เออก็จะเรียกอย่างนั้นก็ได้ค่ะ <laughs> แต่จริงๆมินว่ามันไม่มีอะไรเปลี่ยนอะคือตอนเป็นเพื่อนกันมันเป็นยังไงมาอย่างนั้นมันก็เป็นอย่างนั้นมินก็มีอิสระในการทำงานเหมือนเดิมมินก็ยังชอบทำงานได้เหมือนเดิมมีเพื่อนมีอะไรได้เหมือนเดิมอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้เปลี่ยน
แต่หลายคนก็ยังลุ้นแหละ
ก็ยังหลายๆ
ลุ้น
เอออะไรเงี้ย
ก็ เขาก็เริ่มเริ่มพูดแล้วนะช่วงเนี้ยเออใช่แล้วก็ที่สำคัญแม่ก็เริ่มตามแล้วด้วยค่ะใช่
ตามใครตามฝั่งเขาหรือตามฝั่งเรา
ตามงานเหรอ
ล่าสุดไปตามคุณเควินแล้ว ใช่คือกดดันมินไม่ได้ก็ไปกดดันคุณเควินต่อ
แสดงว่าเขาแอบมีไปคุยคุยกันแล้ว
กับแม่ใช่ไหมคะก็มีคงมีแหละค่ะใช่เขาทำงานด้วยกัน
เรายังไงเรายังไม่ใจอ่อนเหรอ
ค่ะ ก็รออีกนิดนึง
เล็บสวยด้วยนะคะช่วงนี้
ใช่ช่วงนี้ก็เล็บสวยตลอด
ต้อง standby เลยไหมเล็บอะ
ไม่หรอกแต่แต่มินบอกเขานะว่าถ้าวันไหนเล็บไม่สวยห้ามขอ
อ่ะทำไมอ่ะทำไมคือ
คือคือมินบอกว่าถ้าจะขอวันไหนต้องเป็นวันที่มินสวย
อ่า
เท่านั้นใช่
เขาก็ต้องพกแหวนติดตัวตลอดเวลา
ไม่รู้
เพื่อเช็ค
ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าพกแหวนตลอดหรือเปล่าแต่ว่าถ้าขอวันไหนแล้วมินต้องสวยเออ
หรือต้องบอกเขาไหมคะว่าถ้าเป็นเล็บสีขาวหลังฉัดผมบุกเนี่ยขอได้เลย
เอาไม่ไม่ เอาแบบแค่เล็บสวยมินว่าก็โอเคละ
เวลาอยู่ด้วยกันคุณมีแอบระแวงไหมเอ๊ะเขาจะมาเอ๊ะอะเอออะไรอย่างเงี้ยมี
เขาจะคุกเข่าไหมเขาจะคุกเข่าไหมอะไรแบบนี้
มีแวบๆเอาบ้างไหม
ไม่ยังไม่มีอ่ะตอนนี้ยังไม่มีค่ะณตอนนี้ยังไม่มี
หรืออยู่ๆแหวนมันจะมาอยู่ในกล่องจุ่มหรือเปล่า
เออเปิดเปิด
เอ อไอเดียนี้ดีนะ <laughs> ค่ะถ้าอยู่ในกล่องจุ่มมินก็อาจจะช็อก
แล้วก็ say yes เลยไหมคะ
ก็ถ้าขอก็ก็อาจจะนั่นเลย
จริงๆแล้วตอนนี้คือพร้อมพร้อมขนาดไหนคือใจเราพร้อม
แสดงว่าเรา พร้อมแล้ว
จริงๆพร้อมเกือบทุกเรื่องแล้วล่ะค่ะเหลือแค่เหลือแค่ timing แล้วก็ แล้วก็ใจอีกนิดนึงคือคือเลือกเขาแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะแต่ว่าแบบอาจจะไม่ใช่ไม่ใช่เวลานี้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างเขาเป็นคนเซอร์ไพรส์เก่งไหม
ปกติคนจะเซอร์ไพรส์มินยากมากเลยนะแต่เขาอะเซอร์ไพรส์ได้ใช่เขาก็จะรวมหัวกับเพื่อนด้วยค่ะหลอกหลอกมินว่าแบบอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอถึงหน้างานก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เราเคยแอบแอบคิดแอบนึกภาพของเราในวันนั้นมั้งไหมคะว่ามันแบบจะเป็นยังไงจะ
ถ้าเขาคุกเข่าขึ้นมาเราจะยังไงดี
มินกลัวมินกรี๊ดอะแบบว่า <laughs> มินกลัวมินแบบวิ่งทำอะไรเป๋อๆยิ่งยิ่งเป็นคนแบบต้องๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยเอออะไม่รู้ดิกลัวจะแบบพูดหรืออุทานอะไรแปลกๆออกมาอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ก็ยังไม่อยากคิดอะไรมากแต่ว่า เออไม่อยากทำตัวแปลกอะกลัวตัวเองจะแปลก
หรือว่าช่วงนี้เขามีเอื้อนๆไหมคะว่าแบบไปเที่ยวแบบต่างประเทศไหมอะไรอย่างเงี้ยมี
มี plan อะไรไหมของเขาที่แบบ
เออจริงๆเดือนหน้ามีไปเที่ยวฝรั่งเศส
นั่นไงนั่น
อ่า <laughs> มีไปเที่ยวฝรั่งเศสแต่ว่ามินก็
นั่นไง
ที่เพิ่งต้นปีเพิ่งไปฝรั่งเศสมาก็ไม่มีอะไรอ่ะเออเราก็เอ๊ะคงไม่มีอะไรหรอก
นั่นไง
แต่ว่าชุดเราต้องต้องแน่นเลยไหมทริปเนี้ย
เดี๋ยวเราเรียกสไตลิสต์มาจัดชุดแล้ว <laughs> ใช่เราต้องเอาพกยาทาเล็บไปด้วย เปลี่ยนสี
ไปเดือนไหนนะคะ
น่าจะตุลาค่ะ
อ่ะคุณพี่รอแคปไอจีละ รอแคปไอจีละ
<laughs> ก็ตกใจเพราะว่าอย่างวันเกิดปีที่ผ่านมาเมษา ก็ตกใจเพราะว่ามันเป็นกล่องแหวนออกมาค่ะแล้วเราก็แบบ ตกใจเราก็สตันใจหล่นไปอยู่ตะตุ่มเลยนะตอนที่เห็นกล่องแหวนอ่ะเออแล้วพอเปิดออกมาเป็นอ๋อเป็นแบบแหวนน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยสลักชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็อ๋อโอเคอันนี้ของขวัญวันเกิดเออก็ตกใจไปหนึ่งที
เอาแล้วพร้อมเนาะพร้อมเป็นเจ้าสาวแล้ว
ไม่รู้สิยังไม่เคยเป็นอ่ะเลยไม่รู้ว่าพร้อมหรือไม่พร้อมอ่ะ อาจจะยังแบบแต่เพื่อนๆคนอื่นเขาก็ก็แต่งกันหมดแล้วเนาะ ใช่
ใช่ไง
รู้นะ
เดือนหน้าก็ถือว่าเป็นฤกษ์ดีอยู่นะคะ
ใช่ไหมคะ
เอาละ
แล้วนะ
เอาละเอาละ
ถ้าคุกเข่ากลางหอไอเฟลก็คือ say yes เลยไหมคะ
กลางหอไอเฟลหรอถ้าบรรยากาศมันก็ต้องได้ป่ะเอ
เออ
อไม่ไม่รู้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 
คุณเควินยูดูไลฟ์อยู่ค่ะ
เอาหรอนี่ไลฟ์สดเหรอคะ
ดูเคสไว้ก่อนดูเคสไว้ก่อนว่าเราจะไปตรงไหนดี
ของแบบนี้มันต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะ
อ่า
เพื่อเราจะได้แบบแต่งตัว
เออ
จริงๆมันไม่น่าเซอร์ไพรส์เลยเนาะ
เอาเราถ้า
ตื่นตื่นเต้นอ่ะ
คิดไปเราอยากจะได้ที่ไหนดีไปเปรยเผื่อเขาแบบ
ในฝันน่ะแบบในฝันเราตรงไหนดี
ไม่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 ฝันไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าฝันนะคะกลัวกลัวมันไม่เป็นอย่างที่เราฝันแล้วมันจะแบบแล้วมันจะนอยอ่ะเออทางที่ดีแบบไม่คิดดีกว่าเออแต่
แต่ก็แอบรอการเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงาน
มินอ่ะเป็นคนที่แบบเหมือนขี้ตกใจเวลาเซอร์ไพรส์คือไม่ชอบเรื่องเซอร์ไพรส์
อ่า
เออแล้วแบบสมมติเซอร์ไพรส์มินก็ไม่รู้ว่ามินจะจะแบบทำอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็แอบแบบหวั่นใจอยู่เหมือนกัน อะไรนะ เหมือนพร้อมอ่ะคือเหมือนพร้อมแต่มินไม่รู้ว่าพร้อมคืออะไรอ่ะเออก็ก็ก็
feel feel นี้แหละ feel นี้แหละ
feel เนี้ยแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบมินก็ไม่รู้ว่ามันคือ feel อะไรคือเรียกว่าพร้อมตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีความสุขแล้วก็พร้อมแล้ว
อ่ะถ้างั้นก็พร้อมแล้วนะ <laughs> เพราะว่ามีความสุขมากเลย
อ๋อ
ค่ะ